ช่วงนี้ฝุ่นระบาดมากเลยนะครับผมทุกคนคิดว่าอยู่ในรถมีฝุ่นไหม คิดว่าฝุ่นเข้าในรถได้หรือไหมจริงๆแล้วฝุ่นเข้าในรถได้นะครับผมมาดูนี่กัน เวลาที่ผมตบเบาะเนี่ยฝุ่นมันฟุ้งออกมาเลยนะครับเห็นปะฝุ่นเยอะมากนะครับในเบาะแต่ว่าตัวนี้ครับผมเขาบอกว่ามีส่วนผสมในการขจัดไรฝุ่นเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ให้ดูนะครับว่าถ้าฉีดกับเบาะมันจะได้เรื่องไหมถ้าฉีดกับเบาะแล้วขจัดไรฝุ่นได้เดี๋ยววันนี้ผมจะฉีดเข้าไปในช่องแอร์นะครับผมเพื่อขจัดไรฝุ่นในช่องแอร์เพราะนี่คือโฟมล้างแอร์ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน
ตัวนี้เขาบอกว่า ไม่มีสารกัดกร่อนนะครับผมปลอดภัยนะแล้วก็ให้กลิ่นหอมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฉีดไปแล้วเช็ดทั่วๆรถได้เลยครับผมมันคือการทำความสะอาดได้เลยใครมีผ้าก็เอาผ้าเช็ดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะ มันซึมหายไปเลยนะ โอ้จะจับไรฝุ่นได้แล้วนะครับ ผมเอาผ้าชุบน้ำเช็ดได้เพราะมันเช็ดได้อยู่แล้วโอเคพร้อมไหม
เป็นไงบ้าง มีฝุ่นไหม อ่ะตรงนี้
โอ้โฮ
มีฝุ่นไหม
ไม่มี
โอเคดับเครื่องยนต์ก่อนครับฉีดแค่2ช่องกลางย้ำนะครับผมว่าแค่2ช่องกลางโอเคฉีดเข้าไปเลย
แค่นี้ครับผมฉีดเข้าไปจนมันพุ่งออกมาแค่นั้นพอนะครับเดี๋ยวน้ำยาล้างแอร์ตัวเนี้ยมันจะ ไหลตรงลงไปนะครับผมแล้วก็ไปโดนรังผึ้งข้างล่างนะครับแล้วก็ไหลลงท่อน้ำทิ้งของรถไปเองนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรนะครับแค่จอดทิ้งไว้ครับ นี่ ตัวนี้ให้กลิ่นหอมด้วยนะครับผม ใช้ในแอร์บ้านได้นะครับแอร์รถได้ปลอดภัยตัวนี้ปลอดภัยไม่ติดไฟนะครับวิธีการใช้งาน เป็นภาษาไทยครับผมฉีดแค่2ช่องกลาง อายุการใช้งานเก็บไว้ได้2ปีกว่าเลยครับตัวนี้ ตอนนี้เขาจัดโปรนะครับผมมี5ขวด3ขวดและพิเศษครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้อยากซื้อขวดเดียวเป็นขนาดทดลองก็มีนะครับผมลองกดดูในตะกร้าได้เลยครับ